โรส สตอรี่ ข่าวสดที่นี่มีเรื่องต้องเมาท์
รวดเร็ว เพราะคิดว่าคงไม่มีหลักฐานตบหน้า เพราะแม้กระทั่งชื่อ FC ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร <laughs> ยังไม่รู้เลยว่า FC คนนั้นคือใคร เพราะพี่หนูนาจำขึ้นสมอง ว่าเวลา F ของเนี่ย หนึ่ง ถ้าส่งไปทางบ้านจะมีอยู่ชื่อคนเดียว คือญาติพี่หนูนาน้องสาวพี่หนูนา นอกนั้นคือแจก นอกนั้นคือแจก แล้วก็มีอยู่แม็กครั้งหนึ่งก็เลยบอกว่าแม็กนี่ส่งที่อยู่ไปแล้วก็เพิ่มข้อมูลอย่างนี้เข้าไป แล้วมันผิดตรงไหนจ้า เนี่ยทั้งแม่ทั้งลูกตอบด้วยสิ สาวิตรี ถ้าเธอมีหลักฐานที่จะมานี่ฉันน่ะ เธออย่าเอาข้อมูลแค่นี้เธอเอาอย่างอื่นมา เธอเอาอย่างอื่นมาฟาดหน้าฉัน เพราะทำไมเธอถึงอยากให้ฉันอับอาย ทำไมเธอถึงแบบว่า จะทำยังไงดีใช่ไหมกับอีหนูผีเนี่ย เพราะแต่เลวี่แต่ละวันเนี่ยโอ้โหมันหาเรื่องมาพูดเพราะเรื่องอะไรไหนจะเรื่องอดีตผัว ที่ใครเป็นคนก่อจ๊ะ เธออย่ามาโทษฉัน เพราะนางยานเป็นคนก่อวอดเรื่องอดีตผัวเธอ ฉันก็มาตอบ นางยานบอกว่าหนูนาโกหก หนูนาเนี่ยไม่มีมูลความจริง เรื่องอดีตสามีเธอ ฉันก็ถามว่าตรงไหนที่มันไม่มีความจริงพอฉันตอบมันก็เอาไปบิด เอาไปบิดบอกว่า ขนาดฉันพูดเรื่องมูลค่าทรัพย์สินที่ทงที่ทางรวมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ บานก็เอาไปบิดว่าฉันพูดถึงเรื่องที่ดินที่ผืนเดียว นี่คือการบิดของยาน ฉันก็มาตอบ พอตอบเว้ยเป็นยังไงล่ะ พอฉันบอกว่าให้ ถ้าไม่มั่นใจให้ไปบอกหนุ่ยจักรพงศ์ขึ้นมาพูดเอง ทำไมยานไม่พูดล่ะ ก็เอาขึ้นมาสิก็มาสิทำไมต้องมาเรียกร้องกับฉันว่าให้ฉันหาหลักฐานโน่นนี่นั่น แล้วทำไมไม่เจาะจงเจ้าตัวเขาล่ะ แต่ละคนน่ะ ให้เขามาตอบยานน่ะ ทำไมไม่เจาะจงหนุ่ยจักรพงศ์ล่ะทำไมไม่เจาะจงคุณเสือล่ะเพราะฉันพูดเรื่องพวกประเด็นของเขาอ่ะ เพราะเขาจะได้มาตอบ โอ้โหบิดนี่บิดอะไรจ๊ะ ไหนบอกว่าสาวิตรีนี่ไม่เคยด่าหนุ่ยจักรพงศ์ แต่พอฉันเอาคลิปมาเปิดน่ะ ฮะทำไมไม่ตอบฉันล่ะ ทำไมไม่ตอบฉันทั้งแม่ทั้งลูกอะว่าได้เคยได้ด่าไหม ตอนนี้เป็นยังไงโน่น ไปด่าตะพลโน่นไปยุ่งวุ่นวายโน่น ยายแกไปอยู่สวนยางก็ไปเอาคลิปมาพูดบิดเบือนว่าเขา ใครกันแน่ที่เสือกใครกันแน่ที่มโน มาตอบหนูนาสิมาโต้หนูนาสิจ๊ะ ทำไมไปเล่นงานคุณยายล่ะ เขาเกี่ยวข้องอะไรกับมึง มาตอบเป็นประเด็นประเด็นสิอียาน ไม่ใช่โอ้โห หิวแสงว่ะโคตรหิวแสงเลยว่ะสันใครกันแน่ระหว่างหิวแสง กับ หิวเงินหาเลี้ยงชีพน่ะ จริงไหมคะ ทำไมหน้าพี่หนูนาดำจังเลยว่ะสันพี่หนูนาไปอาบแดดเพิ่งขึ้นมาค่ะอาบแดดแล้วก็นอนยังโรยลาอยู่ค่ะพี่น้องคะไม่ต้องดูเบ้าหน้าหรอกนะคะสวัสดีมัดรวมเลยนะคะมา เห็นไหมล่ะคะ เวลาเรามีคำตอบ บิดเวลาเราพูดหาว่าเราบิดแต่เวลาเราหลักฐานมา หาว่าเราเนี่ย มโน ขนาดมโนนะแน่จริงสาวิตรีเธอมาตอบด้วยตัวเอง เธอมาตอบด้วยตัวเองสิว่าจริงไหม ฉันก็อยากได้ยินจากปากเธอเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เธอนำข้อมูลเนี่ยที่แชทเนี่ยไปให้นางยานมาเล่นฉันเนี่ย เธอมาตอบด้วยตัวเองสิ ไม่ต้องให้อียานมาพูด ถ้าเธออยากว่าฉันเธอทำไมไม่พูดเองเพราะแชทนั้นมันเป็นของเธอ กับของส้มโอแล้วก็แม็ก ทำไมเธอไม่ตอบเองล่ะทำไมเธอส่งให้อียานล่ะเพราะอียานเนี่ยมันไม่รู้ เรื่องจริงเรื่องเท็จมันได้ยังไงมันมีแต่ข้อมูลที่เธอส่งให้แค่นั้น มันก็มาพูดมั่วซั่วเนี่ย ถ้าแน่จริงเธอตอบเองสิจ๊ะสาวิตรี เธอมาตอบหนูนาหน่อยจ้า ว่าระหว่างเธอพูดกับฉันพูดเนี่ยใครพูดเท็จใครพูดไม่เท็จ เพราะฉันเป็นคนพูดหน้าช่องฉันเองเรื่องนี้น่ะว่าแม็กพี่จะสั่งผ้ากับมะขามแช่อิ่มให้เธอนะจ๊ะ แต่มะขามแช่อิ่มเป็นของส้มโอนะจ๊ะ ฉันไม่มีหลังบ้านกับส้มโอ เพราะฉะนั้นถ้าฉันสั่งฉันจะสั่งผ่านสาวิตรีจ้า เธอช่วยไปเอาเธอแม็ก เอาที่อยู่นะไปให้สาวิตรีได้เลยใน ไลน์ขายผ้าเขาน่ะแล้วก็ฝากข้อความไปไว้เพราะว่าเขาจะได้รู้เขาจะได้เข้าใจ ว่าพี่จะสั่งมะขามให้เธอด้วยส่งมันจะได้ส่งทีเดียว แล้วทีนี้แม็กก็มาตอบยืนยันชัดเจนว่าหนูก็ทำอย่างที่พี่บอก หนูส่งข้อความไปว่าพี่หนูนาจะสั่งผ้าให้แล้วก็มะขามจะสั่งผ่านแม่สานะ สาวิตรีตอบยังไงตอบแม็กยังไง พี่หนูนาแกยังไม่ได้สั่งเดี๋ยวจะแคปข้อความของแม็กเนี่ยส่งไปให้ส้มโอนะว่าพี่หนูนาได้สั่งของหรือยัง พอส่งไปแล้วส้มโอก็บอกว่าพี่หนูนาแกยังไม่ได้สั่งฉันยังไม่ได้สั่งไม่ว่าผ่านเธอฉันก็ยังไม่สั่งผ่านส้มโอฉันก็ยังไม่สั่งแต่ฉันพูดกับแม็ก เพราะอะไรเพราะฉันคิดว่ามะขามยังเหลืออยู่ แต่พอมะขามไม่อยู่ มะขามไม่มี ฉันก็ไปคุยกับแม็กเองว่าแม็กพี่ไม่ได้สั่งมะขามแล้วนะเพราะมันไม่มีมันหมดล็อต แต่เดี๋ยวพี่สั่งผ้าให้ อันนี้แม็กไม่ได้ไปเขียนบอกเธอเพราะเราคุยกันเองแต่เขาทำตามที่ฉันบอกว่าให้เขียนไปก่อนหน้านั้นแค่นี้แค่เอาที่อยู่ไป ฉันไม่ได้สั่ง แล้วฉันจะอายทำไม ถ้าไม่จริงเธอเอามาตอบสิเพราะฉันก็มีหลักฐาน ในการพูดคุยในการสนทนาน่ะ ทำไมต้องให้อียานเนี่ยเอามาบิด ทั้งๆที่มันไม่รู้จริงน่ะ เธอมาตอบฉันทีสิ ว่าจริงไหม มีอยู่แค่นี้แม้กระทั่งเธอฉันยังไม่ถามเลยว่ามันมีไหมมะขามมะเขิมฉันยังไม่ได้สั่งเธอเลย อะ มาพูดให้ฉันเสียหาย มาบอกว่าฉันสั่งของแล้วไม่จ่าย โกหก FC จน FC ต้องได้ไปทวง ถามแม็กเธอได้ไปทวงกี่รอบหนูไม่เคยไปทวงค่ะ หนูไม่เคยไปทวงค่ะหนูเขียนไปครั้งเดียวแล้วหนูก็แล้วเลย ก็ไม่มีอะไร นะ แล้วทำไมต้องมาพากันโกหกเป็นตุเป็นตะหาว่าเขาไปทวงทั้งๆที่เขาไม่ได้ทวงเลย ด้านน่ะไม่มียังอายอ่ะ เนี่ยเห็นไหมคำพูดของเธอสาวิตรี มันบิดเบือนมันทำให้คนอื่นเขาเสียหาย มันคนละอย่างกันเลยจ้า อีหยังสู อยู่ไม่เป็นสุขแล้วเหรอ ฮะ เจอบอลตบปากบ่สาวิตรี เจอบอลตบปากหรือว่ายังไงจ้าอะ ถึงได้ออกมาบิด แล้วเธอไม่มียังอายเหรอไม่แปลกใจเลยว่าอุที่ผ่านมาที่เธอว่าคนนั้นเป็นอย่างนี้คนนี้เป็นอย่างนั้นแล้วเธอมานั่งหน้าด้านหน้าหนาน่ะน่าไม่มียังอายน่ะโอ้โหด้านกว่านี้เนี่ยหายากนะจ๊ะ